สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยเรื่องผักเคลียงกันนะคะ ผักเคลียงจัดเป็นพืชเศรษฐกิจทางภาคใต้ มักนิยมปลูกใช้ใบประกอบในการทำอาหาร ทำให้หลายอย่างเช่น
อ่าวันนี้เราจะพามาดูยอดเคลียงกันนะคะ
ต้มถีผัดกับไข่แกงจืด แกงเหลียงลวกกินน้ำพริก
เป็นตัวอย่าง
ใส่ในห่อหมก ผักเคลียงจัดเป็นพืชที่ใช้รับประทานมากของชาวภาคใต้ จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ใช้เก็บยอดอ่อนรับประทาน คนใต้แนะนำให้เลือกที่เป็นใบเพลาจะมีรสชาติออกมันหวานนิดๆ อาหารยอดนิยมที่กินกันมาก เช่นผัดไข่ต้มกะทิ ลวกกินกับน้ำพริก เมนูอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมผู้ฟังได้ฟังดังนี้แล้ว
อ่อน
ตอนเย็นเข้าครัวทำเมนูผัดเคลียงกันเลยนะคะ
เอาไปผัดกับไข่เป็นกะทิก็อร่อย
สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องปลูกอะไรในกระถางด้วยนะคะ อี พี หน้าเรามาเจอกันอีก ว่าจะเป็นผักอะไรของภาคใต้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ